สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทั้ง FC เก่า FC ใหม่ล่ะพี่น้อง มาพ้อกันในบรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้อง เอาจังได๋สปอบ
หาใส่ตุ้มกุ้งจ้ะ
ใส่ตุ้มกุ้งพี่น้อง
ไปลุ้น
เอ้า
กันยามมื้อเช้าพี่น้อง
ทักทายพี่น้องก่อนเนี่ย
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวปอกับตาหนาอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวปอมาใส่ตุ้มกุ้งเด้อจ้า
เอา คนกะแฮงย่านปิงแต่เก่าพี่น้อง
เปลี่ยนผู้ลงเด้อพี่น้อง บ่กล้าลงย่านปิง เออ ใส่หลังที่สองจ้ะพี่น้อง ไปใส่ต่อพี่น้อง มันเป็นมือกล้องเลยจ้ะ เอา หลังที่สองจ้ะพี่น้อง อยู่บ่ล่ะ ฮะ
เหยื่อกับเหยื่อสูตรพิเศษพี่น้อง กับโครงไก่
เหยื่อสูตรเจ้าของเองเนาะ น้ำเลิกคักเด้อพี่น้อง ถ้าลุ้นกันมื้ออื่นพี่น้อง ว่าสิได้สิหมานบ่จ้า บ่มี มันจมบ่ล่ะ
เหยื่อสูตรใหม่พี่น้อง
เหยื่อสูตรพิเศษ
สูตรพิเศษ
กับเหยื่อกับโครงไก่
อันนี้โครงไก่พี่น้อง
ส่งคือสิมานี่เนาะ มื้ออื่นเนาะ
ลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าพี่น้อง ว่าสิลงน้ำได้บ่
<laughs> สิหนาวเนาะ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง ก็เป็นตะหมานอยู่พี่น้อง มื้ออื่นรอลุ้นกันจ้า อ่ะ <laughs> โยนใส่เลยพี่น้อง
เอาใส่แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ลุ้นนำกันมื้อเช้า แต่ว่าน้องก็คือแฮงพี่น้อง เป็นตามีอยู่พี่น้อง เอาสวัสดีพี่น้อง มาพ้อกันในเสาร์วันที่ 27 มกราคม 66 พี่น้อง วันนี้ก็หากินนำในน้ำเนาะ สปอบเนาะ
จ้า
ลงยามตุ่มกุ้งลองเบิ่งพี่น้อง
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวปอบกับตาหนาอีกคือเก่าจ้า ในบรรยากาศยามเช้าๆของวันที่ 27 เด้อจ้า มกราคม พ.ศ. 2566 จ้า มื้อนี้สาวปอบบ่ได้เข้าป่าเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาลงน้ำแต่เช้า
ใส่ตุ่มไว้แต่วาน
เมื่อวานนี้สาวปอบขอโทษขออภัยเด้อจ้า เมื่อวานลงคลิปบ่เบิดพี่น้อง ลืมปิดคลิปเมื่อวาน
ถ่ายไว้เอาลงบ่เบิดพี่น้อง
จ้า
เอาหากินในน้ำ หากินในน้ำยามมื้อเช้าเป็นตะคือขนาดพี่น้อง
แมงตับเต่า
เป็นตะคือหยังติ เป็นตะคือหนาว
โอ้ย แต่เสียดายแมงตับเต่ามันตายเนาะ เอาอันลงตามดิน
ใส่ใส่
เถือก เออ
เอา
อันปูน้ำขางเลยก็มี
หลายแต่มันก็
แมงตับเต่า
หนาวจนสิเว้าบ่ออกพี่น้อง <laughs> เอายามก่อนพี่น้อง จั่งมาเทเทื่อเดียว หลังที่สอง
จะมีกุ้ง เขาคือบ่มีกุ้ง
คือบ่
โอ้ย
บ่ตาย
เรียบร้อย อะไรนะ เอียนบ่ เอียนก็มีได้นี่ เอียนงู <laughs> เอียนอีหลี
เอาลุ้นตอนเทพี่น้อง
ได้เอียนตัวหนึ่งนะ
เอาไปลุ้นหลังสามมันพี่น้อง
คือบ่ คือบ่ อุ้ย
ถือบ่
ถือ มีหอดปลาไหล แมงตับเต่า
ปลาไหลกับมันพี่น้อง
ปลาไหล
เอาไปลุ้นตอนเทพี่น้อง บรรยากาศหนองน้ำยามมื้อเช้าพี่น้อง ไอน้ำ หลังสี่เนาะ คือบ่
โอ้
หลังสี่บ่คือเนาะ
แต่ว่าได้กุ้ง
ถือกุ้งเนาะ
ได้ อู้ กุ้งได้หลายเติบ
เอา เอา ส่วนตอนเทพี่น้อง เนาะ ไปต่อพี่น้อง เห็นบ่ล่ะสปอบ หวาย ว่ามันเสียแล้ววะ
เป็นขวดๆ เลย เห็นแล้ว
เป็นจั่งใดทีมพุ้น หมานคักบ่ เอา
ย่างกายสุด
เป็นได้คือบ่
โอ้ ปลาไหลกุ้ง
เอา
เอ๊ะ ได้หลายโตล่ะ
มีเกล็ดบ่
ฮะ
ปลาไหลเพิ่นมีเกล็ดบ่
บ่
เอา
น่ะ กุ้งก็ได้หลายเติบ
เทิงปลาไหลเทิงกุ้งพี่น้อง เอา อีกหลังหนึ่ง สอง สามหลังพี่น้อง คือบ่
ได้บ่หลายตัวนี้
ได้กุ้งบ่
ได้นี่ อู้ ได้อยู่ตัวละ
ได้กุ้งเนาะ
มันยังก้นนั่นหู ทั้งกุ้งทั้งไอ้ ทั้งเต่า โอ้ โอเค
เอา คือบ่หลัง
แม่น มีอยู่ หมานอยู่ มีแต่เต่ากับกุ้ง
บ่ เอา เหลือหลังสุดท้ายมันพี่น้อง ลองใส่น้ำตื้นลองเบิ่ง
สิคือบ่
น้ำเลิกคืออยู่เนาะ ลองหลังน้ำตื้นลองเบิ่ง แต่ว่าเป็นตามีเด้ แต่มีแมงตับเต่านะ
บ่ได้อยู่หันบ่หลาย
ถือยัง แมงตับเต่าบ่
แมงตับเต่าตัวงูหน่อยตัวนึง
โอ้
งูดิน
หล่นเทมันพี่น้อง
มึงเด้อพี่ หลายเติบอยู่
ล้างที่แหลกเนาะ
ตับเต่าก็มีแต่ตับเต่าแม่
เอาเหยื่อก่อน เอาเหยื่อออกแล้วพี่น้อง
เห็นตัวนึง
ปลาไหลตัวหนึ่งเนาะ
พูดได้หลายเติบเนาะ
ไข่ก็ไปสอนนี่
คืออยู่คืออยู่
เทล้างสองพี่น้อง
ปอกแป๊กปอกแป๊กว่ามันอัน
หอยบ่
เต่าเบิด
เอาออกเบิดบ่ล่ะ
เบิด หลายเติบอยู่
จังได๋
มันคือเก่า
เอาเหยื่อออกให้เบิด
เอา
เอา
ถืออยู่เนาะ
ดีก็สอนอยู่พี่น้อง
โอ้ยตับเต่ามีแต่ตับเต่าแม่พี่น้อง
เทรังที่3พี่น้อง
มันอยู่เด้สนะ กุ้งก็มี
มีแต่กุ้ง
ตัวนี้มันกุ้ง
เอา
สี่จ้ะอุ้ยกุ้งหลายแห่งตัวนี้อุ้ย คือ หลายเติบ
กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง
แม่นแต่ก่อยเต้นเนาะก่อยกุ้งเต้นแซ่บๆจ้ะพี่น้อง
กุ้งโคโยตี
โคโยตี ปลาไหลตัวนี้พี่น้อง
ปลาไหลอีกลังหนึ่งพี่น้อง ปลาไหลหรือเอียน
เอียนบ้านเฮา เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนาง
เป็นยังวัน
ปี
คือเบิดคูยางอีหลีพี่น้อง
<laughs>
เอา มาเอา
บ่เอาติ่ม เอ้ย เอาเปลี่ยนแผนแล้วพี่น้อง ให้ตาหนาเอาต่อโอ้ยปิงตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องโอ้ยระวังมันออกเด้อนั่นเอียน อ้าวนี่พี่น้องมันคักพี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งอัน
ทั้งกุ้งทั้งแมงตับเต่าทั้งปลาไหลเนาะ
แม่น
ทั้งปีง
<laughs> รุ่น
พอกันบ่ได้พอกันเป็นเกียรติโดดกับปีง
<laughs> เปลี่ยนแผนไว้ทันทีเนาะ <laughs> เอา รุ่นหลัง ต่อไปพี่น้อง โอ้มันเนาะ
ตัวนี้มันยัง ลงหัว
ลงแล้ว หมกห้อยก็ได้เนาะ แต่ว่าหลายแมงตับเต่าพี่น้อง ปลาไหลก็มีเด้อจ้ะโอ้ได้หลายเติบ
โอ้กุ้ง
กุ้งหลายเนาะ
ล้างนี่คือกุ้งหลายเนาะ
สันลงเบิดเนาะ โอ้หมานเนี่ยอีเนาะ
บ้านกุ้งหลังนี่
ได้ก่อยอยู่ดอกเนาะ แมงตับเต่าก็เอาไปขัว ตำป่นตำแจ่วพี่น้อง
หลังสุดท้าย ถือหลายเติบพี่น้อง หลายเป็นกุ้งหลังนี่
กุ้งแมงตับเต่ามันไหนเนาะ
แม่น
โอ้ตับเต่าก็หลายอยู่แต่น้ำอยู่ก้น โอ้ พี่น้อง
เนาะ ตุ่มพกหลัง
ได้ซ้ำนี่ถือว่าสุดยอดเนาะ
แม่น ถึงแมงตับเต่า
ได้สารพัดเลยเนาะ
ถึงแมงตับเต่าทั้งกุ้งปลาไหล ปลาไหลได้สามเนาะ
ปลาไหลได้3ตัว
เอา สำหรับคลิปวันที่27 มกราคม 66พี่น้อง ก็คือสิแม่นได้ลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ส่วนยอดใดยอดมันก็
มันสุดยอดเลยจ้ะ
มันสุดยอดอยู่ เป็น แมงตับเต่า ปลาไหลแล้วก็กุ้งพี่น้อง
หลายเติบอยู่เนาะ
แม่นแล้วเช้าอยู่ แล้วเช้าแล้วเที่ยงพุ่นเนาะ
จ้ะ
เอาสป๊อป
สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวป๊อบกับตาหนาคงจะได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า เมื่อวานนี้สาวป๊อบต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อจ้าเมื่อวานนี้เอาคลิปลงบ่เบิด <laughs> ลืมเอาคลิปปิดถ่ายใส่เนาะจ้า
เหลือ 3-4 วิดีโอลงบ่เบิดพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากช่องเลาะป่ากับตานาไว้นำเนี่ย คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับผม หากินในน้ำยามมื้อเช้าพี่น้อง
เรือได้หยันมัน
อากาศนี่เย็นแฮง